กัญชาดีนะครับผมว่าดีนะครับ เรา ถอด กัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดแล้วใช้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขหรือกฎหมายสาธารณสุขเนี่ยกำกับดูแลควบคุม
ข้อที่ สิบหก ครับนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชายาเสพติดให้โทษ ผ่านการออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
เมื่อร่าง MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล หนึ่งใน ยี่สิบสาม ข้อของร่าง ระบุชัดนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ ผ่านบัญญัติของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุม และรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา นั่นหมายความว่าการพยายามขับเคลื่อนกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยต้องยุติลง ที่ผ่านมาธุรกิจกัญชากำลังรุ่งโรจน์ เพราะเพียงไม่กี่เดือนหลังปลดล็อกกัญชากัญชง ธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาผุดขึ้นหลายพันแห่ง และปรากฏอยู่แทบทุกหัวมุมถนน ในย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร แต่นับจากนี้ไปกัญชากำลังจะกลับมาเป็นกัญชาผิดกฎหมายเหมือนเดิมหรือไม่ วันนี้คมชัดลึกจะพาคุณผู้ชมไปย้อนเส้นทางกัญชาเสรีกันค่ะ หนึ่งในนโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยคือการขับเคลื่อนกัญชาเสรี เริ่มตั้งแต่ประกาศใช้พระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับที่ เจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อปลดล็อกกัญชาใช้ทางการแพทย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขให้ชุมชนสามารถปลูกกัญชาบ้านละ หก ต้น ภายใต้เงื่อนไขต้องขออนุญาตจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน ในที่สุดกัญชาเสรีถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกับกัญชงในรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยที่พยายามผลักดันกัญชาเสรีมาโดยตลอดเพียงไม่กี่เดือนหลังปลดล็อกกัญชากัญชง ธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดปรากฏอยู่ทั่วทุกหัวมุมถนนในย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครแม้ข้อกำหนดเรื่องกัญชาจะมีอยู่ว่าผลิตภัณฑ์กัญชานอกเหนือจากช่อดอกที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปจะต้องมีสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถจำหน่ายออนไลน์ได้ แต่ทุกวันนี้เราสามารถหาซื้อขนมบราวนี่ผสมกัญชาและขนมกัญชาที่มีสาร ที เอช ซี สูงกว่าข้อกำหนดในโลกออนไลน์พร้อมส่งถึงบ้านในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนั้นมาข่าวคนแพ้คุกกี้ผสมกัญชาโดยเฉพาะเด็กเล็กจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลมีออกมาไม่เว้นแต่ละวันในขณะที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเพียงแค่ครอบครองกัญชาก็จะเจอโทษจำคุก ห้า ปีและสูงถึง สิบห้า ปีหากผลิตกัญชา จนกลายเป็นที่มาของแรงกระเพื่อมทางการเมือง ความเสรีของกัญชายังมีความเคลือบแคลงในตัวบทกฎหมาย และกลายเป็นแรงกระเพื่อมทางสังคม เพราะรัฐสภาไทยควรจะต้องผ่านพระราชบัญญัติกัญชา เพื่อเป็นกฎหมายควบคุมการจำหน่ายและบริโภค แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าควรจะควบคุมถึงระดับไหนบางพรรคการเมืองรวมถึงพรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้นำกัญชากลับสู่บัญชียาเสพติด รวมทั้งชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง แฉเพื่อชาติ เป็นบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านและโจมตีพรรคภูมิใจไทยดุเดือดอย่างต่อเนื่อง และกัญชายังคงไม่เสรี พรรคภูมิใจไทยพยายามย้ำอยู่เสมอว่ากัญชาไม่ได้เสรีอย่างที่คิดเพราะจนถึงปัจจุบันมีกฎหมายหลายฉบับควบคุมอยู่ และไม่ได้มาจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น แต่ยังมีกระทรวงอื่นๆ ที่ทยอยออกประกาศตามมาก่อนหน้านี้ ซึ่งมีบทลงโทษด้วย ก่อนการเลือกตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมองว่าการที่พระราชบัญญัติกัญชาไม่ผ่านในสภาเป็นผลจากความพยายามสกัดพรรคภูมิใจไทยนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลบอกว่าเราต้องการให้มีกฎหมายบังคับให้ชัดเจน รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่มันมีประสิทธิภาพ ล่าสุด MOU จัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก็ดับฝันกัญชาเสรี สุดท้ายการลงนาม MOU ในการจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคการเมือง โดยมีเนื้อหา ยี่สิบสาม ข้อและอีก ห้า ประเด็น ที่ทุกพรรคเห็นพ้องกันว่าจะร่วมกันบริหารประเทศโดยในข้อที่ สิบหก เป็นอันระบุชัดเจนว่านำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ ผ่านบัญญัติของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ทั้งนี้เส้นทางกัญชานับจากนี้ไปรัฐบาลชุดใหม่จะเดินต่อไปอย่างไร ธุรกิจกัญชาที่กำลังคึกคัก และเสรีภาพในการปลูกและบริโภคกัญชาที่มีอยู่ จะยืนนานต่อไปแค่ไหน